คนที่ไม่หล่อสามารถเป็น bad boy ได้ไหมครับ โอเค ขยี้ตรงๆตรงนี้นะ ถ้าไม่หล่อสำหรับผู้หญิงอะโอกาสจะเป็น bad boy ได้ค่อนข้างต่ำแต่เราสามารถหน้าตาเบ้าหน้าอย่างนี้ไม่ต้องพัฒนาไม่ต้องศัลยกรรมหาเลยนะ สามารถจะหล่อได้สำหรับผู้หญิงทันที มันจะมีผู้หญิงระดับสักเลเวลหนึ่ง ถ้าเข้าใจเรื่อง levelislaw นะ ที่จะเห็นว่าเราหล่อทันที แล้วที่หล่อกว่าเราคือสิ่งที่เอื้อมไม่ถึง ฉันเอาแค่นี้คนนี้หล่อมีหวังมากที่สุด ก็คือเป็นเอาหวังในฝั่งผู้หญิง เข้ามาจีบเข้ามาให้เซ็กเราได้ง่าย ๆ มันคือสิ่งนั้น ถ้าเราจะเป็น bad boy ยังไงเราต้องหล่อสำหรับผู้หญิง แล้วจะเป็น bad boy ได้ง่าย แต่ที่บอก เราไม่จำเป็นต้องหล่อขนาดนั้นเป๊ะๆ 100% แต่แบบเราเข้าไป หยอดหยอดหนีหนีหยอดหยอดหายหายหยอดหยอดหายหายมีผู้หญิงเข้ามาต่อต่อตอมตอมหยอดหยอดหายหายหยอดหยอดหายหาย สุ่มไปสัก 3-4 คน สวยบ้างไม่สวยบ้าง มันก็มีโอกาสจะได้แล้ว พอได้ฟังให้ดีนะ ถ้าเราอยากเป็น bad boy ถ้าได้แล้วจงไม่ไปต่อ ไม่เกาะแกะ ไม่ตามไม่หาอะไรเลย ได้แล้วทิ้งออกมาแบบไม่ใยดี แล้วเห็นผู้หญิงไปมีผัวใหม่ ไปมีแฟนใหม่ไปเอากับคนใหม่ แล้วทำใจเป็นกลางว่า กูได้แล้วกูไม่สนใจกูไปต่อทำตรงนั้นได้เมื่อไหร่ bad boy ทันที แต่ส่วนใหญ่ที่มันแตกคืออะไร คิดว่ากูจะเป็น bad boy แล้วกูจะฟันแล้วกูจะทิ้ง พอผู้หญิงเริ่มไปมีคนใหม่ ไปไล่ตามอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ bad boy เหี้ยอะไรทำตัวอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ ส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับการเป็น bad boy ฉบับเริ่มต้น ตั้งแต่เริ่มต้นยัน advance เลยนะ ไปลุยต่อในคอร์สแชทโปรราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4,500 บาท ต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์ครูตี๋ แล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ 4,500 บาทเข้าเรียนได้ทันที อยากเป็น bad boy ต้องรู้วิธีและเทคนิคในการหยอดลูกล่อลูกชน การคลายเกมผู้หญิงแก้เกมผู้หญิงจะล็อกสถานะเรายังไง เป็น bad boy อ่ะถ้าเอาผู้หญิงได้แค่คนเดียวอ่ะมันเป็น bad boy ไม่ได้โดนผู้หญิงล็อก มันต้องผู้หญิงล็อกไม่ได้ แล้วรู้ว่าเราก็มีผู้หญิงอีกคนนึงแต่ต่างคนต่างสู้ เนี่ย bad boy เริ่มต้นแม่งต้องทำแบบนี้ได้ ลุยในแชทโปรได้เลย มีวิธีตั้งแต่เริ่มจีบ การวางตัวการเดินเกม การล็อก การป้องกันผู้หญิงล็อก และการเข้าเซ็กผู้หญิงให้ได้เร็ว ครูตี๋บอกอย่างนี้แล้วกัน key สำคัญตรงนี้ให้ฟรีๆนะ ถ้าเราได้เซ็กผู้หญิงได้ง่าย เร็วและต้นทุนต่ำเราจะเอาผู้หญิงได้เยอะ แต่ถ้าเรากว่าจะได้ผู้หญิงแต่ละคนจ่ายหนักใช้เวลาเยอะลงทุนเยอะ เราจะเกิด sunk cost ไม่กล้าทิ้งผู้หญิงคนนั้น แล้วดีไม่ดีกลายเป็น เราพลาดไล่ตาม นั่นไม่ใช่ bad boy ลุยในแชทโปรได้เลย